สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ FC แฟนหวยนะครับสำหรับในที่ในช่องนะครับผู้ที่จะโชคดีนะครับถูกหวยฮานอยในวันเสาร์นะครับที่ 27นะฮะเมื่อวานนี้ก็ยินดีด้วยนะครับหวยลาวก็เข้าอีกแล้วนะครับเนาะอ่ะ85เน้นๆเลยนะใครอยากได้งบน้อยทั้งหวยลาวหวยฮานอยนะครับหรือว่าหวยรัฐบาลนะครับเนาะอ่ะข้อความสีฟ้าข้างล่างเลยเข้าไปรับแนวทางกันได้ นะครับลาวสตาร์ก็เหมือนเดิมยังไม่เข้านะครับยังไม่เข้าก็ไม่ต้องไปตามนะครับเนาะไปเอาหวยอื่นไปซื้อหวยอื่นนะครับเนาะอ่ะเอาสูตรไหนก็ไม่เข้านะครับเนาะไม่มาอีกแล้วนะครับส่วนในที่ในฮานอยพิเศษเนาะออกไปในที่ใน929เนาะออก99เนาะผมไปเน้น6นะเมื่อวานนี้แต่ตัวเจาะนะครับ9 9 2 2 9ก็มาเนาะ ยินดีด้วยนะใครที่นำไปจับนะครับส่วนในที่ในฮานอยปกติ ออกไปในที่ใน2 2 3แล้วก็70นะครับก็เข้าแค่ในตัวเด่น0นะครับส่วนในที่ใน VIP นะครับออกไปในที่ใน4 8 3 3 6 VIP เดี๋ยวเปลี่ยนสูตรใหม่นะครับเริ่มไม่เข้าแล้ว ส่วนในนอยรวมนะครับก็เข้าแค่เลขเด่นเองนะครับไม่ได้ เจาะนี่ก็ไม่เข้านะฮะ อ่ะนั่นก็จะเป็นผลของนะครับเมื่อวานนี้นะฮะมาดูแนวทางของในวันนี้แล้วกันนะครับแนวทางแรกนะฮะก็จะเป็นลาวสตาร์ช่วงนี้ไม่เข้าก็อย่าเพิ่งไปตามนะครับเนาะไปตามเอาหวยอื่นนะครับไปซื้อเอาหวยอื่นนะฮะ ก็วันนี้นะครับก็จะให้ไปนี่ก็จะเป็นนะฮะในที่ ใน7กับ8นะฮะ เด่น7เด่น8นะจับคู่ก็จะเป็นในที่ใน75 74 71 70นะฮะ ส่วนในอีกชุดหนึ่งเนาะก็จะเป็นในที่ ก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับส่วนใน3ตัว3ชุดนะฮะติดไว้แล้วกันติดไว้น้อยๆนะฮะพอได้ลุ้นเนาะไม่แน่ก็อาจจะโชคดีนะครับถูก3ตัวนี้ ก็เป็นได้นะครับเนาะสำหรับนะฮะใน ต่อไปก็จะเป็นที่ในฮานอยพิเศษนะครับ ฮานอยพิเศษเนี่ยก็วันนี้นี่ให้ไปที่2กับ3จับคู่นะครับ ก็สำหรับในเด่น2เนี่ยหรือใครทุนน้อยก็อาจจะซื้อไว้ติดไว้แค่ในชุดในเด่น2ก็ได้นะครับส่วนใน3ขอให้โชคดีด้วยกันนะฮะสำหรับในฮานอยพิเศษในเด่น2แล้วก็ในที่ในเด่น3นะครับส่วนใน3ตัวแล้วก็จะเป็นในที่3ตัว3ชุดนะฮะก็ติดไว้แล้วกันนะครับติดไว้น้อยๆนะครับพอได้ลุ้นเนาะไม่แน่ก็อาจจะโชคดีนะฮะถูก3ตัวก็เป็นได้นะครับเนาะสำหรับในนะฮานอยพิเศษ ส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นในที่ในฮานอยปกตินะครับ ฮานอยปกติ สำหรับนะฮะในฮานอยปกตินี่นะฮะก็จะให้ไปในที่ใน9แล้วก็0นะฮะในเด่น9เด่น0จับคู่นะครับก็จะเป็นในที่ ในชุดในเด่น9เนาะ เมื่อวานนี้ตัวเจาะไม่เข้านะฮะเข้าแค่เลขเด่น วันนี้ก็ขอให้เข้านะครับตรงๆแล้วกัน ส่วนในเด่น0นะครับ หรือจะออกเลขเดิมนะครับในที่ใน07นะเมื่อวานนี้ก็ออก07นะครับฮานอยปกตินี่ก็ออกเลขเดิมบ่อยอยู่เหมือนกันนะครับไม่แน่วันนี้ก็อาจจะออกเลขเดิมอีกก็เป็นได้นะครับสำหรับนะฮะในฮานอยปกติเนาะส่วนในที่ใน3ตัวเนาะก็จะเป็นนะครับในที่3ตัว3ชุดนะครับติดไว้แล้วกันติดไว้ได้น้อยนะครับพอได้ลุ้นเนาะไม่แน่ก็อาจจะโชคดีนะฮะถูก3ตัวก็เป็นได้นะครับสำหรับนะครับในฮานอยปกตินะต่อไปนะครับก็จะเป็นในที่ใน VIP นะครับเป็น8แล้วก็5นะครับเด่น8เด่น5เนาะ จับคู่ก็จะเป็นในที่ในชุดเด่น8นะครับ นะก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับกับในเด่น8หรือว่าจะเป็น5นะครับที่จะมาในวันนี้ 58 ออกเหมือนกันกับในลาวเมื่อวานนี้หรือเปล่าก็ไม่แน่นะครับ VIP ชอบออกคล้ายๆกันกับหวยลาวเนาะ แล้วก็ในเป็นในที่ใน54นะครับ5กับ8 8กับ5นะครับเนาะ หรือซื้อเม็ดเดียว85นะครับ ส่วนใน3ตัวเนาะ ก็3ตัวนะครับ3ชุดติดไว้เลยกันติดไว้ได้น้อยนะครับพอได้ลุ้นเนาะไม่แน่ก็อาจจะโชคดีถูก3ตัวก็เป็นได้นะครับต่อไปก็จะเป็นในที่ในนอยรวม นอยรวมก็จับได้3นอยนะครับแล้วก็ลาวสตาร์นะครับเนาะ ลองนำไปจับกันเลยนะครับใครชอบในชุดในนอยรวม5กับ6นะฮะในวันนี้50 51 54แล้วก็5 6นะครับสลับในเด่น5ส่วนใน6นะครับ ก็ขอให้โชคดีด้วยกันนะครับกับในนะครับในนอยรวมนะจับได้3นอยเลยถ้ามานอยแรกๆในนอยถัดไปก็ไม่ต้องไปจับนะไม่ต้องไปซื้อนะครับเนาะ3ตัวชุดเดียวเป็น350นะครับ และนี่ก็จะเป็นนะครับแนวทางของในวันนี้นะครับสำหรับในฮานอยในชุดเต็มๆนะใครอยากได้น้อยๆชุดเน้นๆนะฮะก็ข้อความสีฟ้าข้างล่างเลยนะฮะเข้ามาบ้านเขียวนะเข้ามารับแนวทางกันได้ วันนี้ก็ขอให้แตก3นอยนะขอให้เข้านะเฮงๆปังๆเลยกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ